Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศค่ะ กับสื่อการสอนวิชาทักษะภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะการเรียนของเราก็จะยังอยู่ในเรื่องของ The Natural World นั่นเองนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำโดยครูน้ำเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ ในเรื่องนี้ว่าครูน้ำจะมาสอนเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เราก็จะยังอยู่ใน lesson 5 นะคะนักเรียน ใน lesson 5 ก็ยังจะเป็นในเรื่องของ The natural world เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้นะครูน้ำจะพานักเรียนนะคะ ไปเที่ยวในสวนสัตว์สวนสาธารณะกันค่ะนักเรียน เดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องกันว่าวันนี้ครูน้ำจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมาสอนนักเรียนบ้างค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียน open your book at page 64 ค่ะนักเรียน เปิดไปที่หน้า 64 ได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนเปิดแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอในหัวข้อที่ 14 15 แล้วก็ 16 ค่ะ นักเรียนคะในหัวข้อที่ 14 นะ เขาจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ listening and speaking ก็คือการฟังแล้วก็การพูดค่ะ ตรง Let's start นักเรียนเห็นไหมตรงนี้นะคะ เขามีคำถามก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนค่ะ เขาถามนักเรียนว่า what is the most interesting animal you can think of คุณคิดว่าสัตว์อะไรเนี่ยที่น่าสนใจที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัตว์อะไรที่น่าสนใจที่สุดสำหรับนักเรียนนะ โดยในหัวข้อที่ 14 เขาบอกว่า where can you find them คุณจะหาพวกมันได้ที่ไหน listen and say rainforest หรือ or desert นั่นเองค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามารู้จักรูปภาพสี่รูปภาพในบทเรียนที่ 14 กันนะคะนักเรียน รูปภาพแรกเป็นอะไรเอ่ย Bilby นะคะ เป็นอะไรอ่ะนักเรียนบางคนมองไม่ออกว่าคืออะไร บางคนบอกกระต่ายหรือเปล่า หนูหรือเปล่านะคะ Bilby นะคะ เป็น สัตว์ที่พบได้ในออสเตรเลียนะ ถ้าใครอยากรู้ประวัติมันมากกว่านี้ลองไป search หาดูนะว่ามันเป็นสัตว์ประเภทไหนอยู่ที่ไหนถิ่นกำเนิดอาศัยอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน Armadillo lizards นะคะ ก็เป็นกิ้งก่ามังกรค่ะนักเรียน เป็นกิ้งก่ามังกรที่พบได้ในแอฟริกานั่นเองนะคะ ตรงนี้ครูน้ำยังไม่ได้ศึกษามาเยอะ แต่ก็พอรู้ประวัติอยู่บ้างนะ แต่ถ้าใครอยากจะศึกษาเกี่ยวกับสัตว์พวกนี้ที่ครูน้ำยกตัวอย่างมาให้ในบทเรียนน่ะ ก็ลองไปดูใน YouTube หรือ Google ก็ได้นะคะ เรามาดูในรูปต่อไปเลยนะคะ รูปที่ 3 ค่ะ Rafflesia นะคะ เป็นดอกบัวผุดนะคะ นักเรียนเป็นกาฝากชนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนก็เป็นดอกไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะที่เราไม่ค่อยเจอในประเทศไทยเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะเป็น parrot flowers ค่ะนักเรียน parrot flower เนี่ยเป็นเทียนนกแก้วนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้เฉพาะถิ่นของป่าฝนเขตร้อนนั่นเองนะคะ แต่ลักษณะเขาเนี่ยจะคล้ายๆนกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ baseball plants นะคะ เป็นต้นไม้ตระกูลพืชอวบน้ำนะคะ อันนี้เราก็จะหาได้ยากเนาะ เราไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆ แล้วก็เป็นประวัติง่ายๆของแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาฟังเนื้อหา CD ในหัวข้อที่ 14 กันนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้กับเนื้อเรื่องมากขึ้นเนาะในหัวข้อที่ 14 และนักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้ค่ะ นักเรียนเดี๋ยวครูน้ำจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหนึ่งรอบนะ พอครูน้ำอ่านแล้วเนี่ย นักเรียนลองศึกษาลองแปลด้วยตัวเองนะคะเป็นการสนทนาระหว่างซูซี่และก็อดัมค่ะ ซูซี่บอกว่า Look at this funny animal, Adam. It looks like a mouse, but it has got long ears. What it is called? It is called a bilby. Where does it live? It lives in the desert. Does this lizard live in the desert too? Yes, it does. It is called the armadillo lizard. It is cute. How big are armadillo lizards? They are very small. They are usually about 8 or 9 centimeters long. I know this plant. It is the Rafflesia. It is the biggest flower in the world. Where does it grow? It grows in rainforest and is it very small? Oh, this is a beautiful flower. It looks like a parrot. Yes, it is called the parrot flower. It is grown in rainforest too. And this plant looks like a ball. Yes, a baseball. It is called the baseball plant. It is grown in the desert in the United States. อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องง่ายๆนะคะ ในหัวข้อที่ 14 เนาะครูน้ำก็ได้อ่านให้ฟังแล้ว ยังไงนักเรียนลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ ทีนี้เรามา answer the questions กันค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนได้ฟังครูน้ำแล้ว แปลด้วยตัวเองแล้ว เดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันค่ะ ครูน้ำถามนักเรียนก่อนเลยค่ะว่า what does the bilby look like? ไอตัว bilby เนี่ยมันคล้ายๆสัตว์อะไรนะ นักเรียนลองคิดสิ ติ๊กตอก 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 สัตว์ที่มันคล้าย bilby ก็คือ a mouse นั่นเองค่ะ คล้ายๆเหมือนหนูเนาะ มองดีๆก็คล้ายๆกระต่ายนะคะ แต่ส่วนมากจะออกคล้ายๆหนูมากกว่าค่ะ อีกหนึ่งคำถามค่ะนักเรียน ครูน้ำถามนักเรียนว่า Are armadillo lizards big? ไอตัวกิ้งก่ามังกรเนี่ยมันใหญ่ไหมNo they are small. นักเรียนดูในรูปเหมือนมันตัวใหญ่มากเลยนะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นสัตว์กิ้งก่าที่ตัวเล็กนะคะ นักเรียนในรูปอาจจะดูตัวใหญ่เนาะ พูดถึงกิ้งก่าคนมองว่าตัวใหญ่ที่จริงเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กนั่นเองค่ะนักเรียน ในหัวข้อที่ 15 นะคะ เขาให้นักเรียน listen again and choose the words นะคะ เขาให้นักเรียนน่ะฟังอีกหนึ่งรอบหรือไปศึกษาซีดีเมื่อกี้ที่ครูน้ำอ่านอีกหนึ่งรอบไปนั่งอ่านเอง แล้วก็มา choose the words คือเลือกคำที่ถูกต้องกับประโยคนะคะ มีทั้งหมด 5 คำ ถ้านักเรียนศึกษามาแล้วอ่านมาแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ Bilby are long ears นะคะ ก็คือหูยาวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ Armadillo lizard are big หรือ or small คะ ตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ ข้อที่ 2 คือ small นั่นเองค่ะ ตัวเล็กนะ ข้อที่ 3 ค่ะ The Rafflesia is the oldest หรือ biggest flower in the world ข้อที่ 3 ตอบ biggest ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ The parrot flower look like มันเหมือนอะไรเอ่ย birds นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ bat นะ มีเขาให้เลือกคือ bird กับ bat ข้อที่ถูกต้องคือ bird ค่ะ และข้อสุดท้ายง่ายมากค่ะ The baseball plant grows in the มันโตที่ไหนคะ United States นั่นเองค่ะ ง่ายๆมากเลย ถ้าใครไปทำความเข้าใจกับเนื้อหาเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะ นักเรียนก็สามารถตอบได้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าที่ 65 นะคะ นักเรียน Open your book at page 65 กันเลยค่ะ ไปดูที่หน้า 65 กันเลยนะคะ ในหน้า 65 นะคะ จะเป็นใน reading and writing นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการอ่านและก็การเขียน แต่วันนี้ครูน้ำจะเน้นการอ่านเป็นหลักค่ะ ใน Look below นะคะ What did Billy do on holiday นะคะ Billy ทำอะไรในช่วงวันหยุด เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องของเขากันค่ะ เขาบอกว่า My holiday in the Volcanoes Nation Park ค่ะ We arrived yesterday. The park is very beautiful. There are mountains, volcanoes, and rainforests. There are also about 480 mountain gorillas in the park. We wanted to see them. You can only visit the gorilla with a guide. We got up very early this morning and walked through the forest for 3 hours. Then our guide pointed in front of us. We saw a gorilla family. There was a mother gorilla with a baby and a father gorilla. Father gorilla are called silverback and they are very strong. The gorillas didn't hide. They watched us too. We stayed near them for 1 hour. Then we went back to our hotel.
It was the most exciting day of my life. โอ้เป็นเนื้อเรื่องง่ายๆ มากๆมากเลยนะคะ นักเรียนที่ครูน้ำอ่านให้ฟังนะ เป็น holiday ของใครคะเป็น holiday ของบิลลี่ที่เขาไปเที่ยวเขาไปเที่ยวไหน Volcano National Park นะคะ เขาบอกว่าเขาไปมาเมื่อวานนะคะ เป็นแบบ เป็นสวนสาธารณะที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย มีภูเขา มีภูเขาไฟ แล้วก็มีป่าเนาะเขาต้องการที่จะไปดูอะไรคะ กอริลลา เออ เขาต้องการที่จะไปดูกอริลลา แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปคนเดียว เขาไปกับใครเอ่ย เขาไปกับไกด์ โดยที่เขาก็ตื่นแต่เช้าเลยนะ แล้วก็ใช้การเดินทางโดยการเดินไปที่ป่านะคะ เป็นเวลา 3 ชั่วโมง แต่หลังจากนั้นเนี่ยไกด์เนี่ยก็พอยจุดอยู่ข้างหน้านะ แบบนำเขาไปนะ เขาเดินตามหลังนะ แล้วคือเวลาเราไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย คือเราจะต้องมีไกด์นะคะ แล้วก็ we saw a gorilla family พวกเราไปเห็นครอบครัวของกอริลลาค่ะนักเรียน โดยที่มีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูกเลย แต่พ่อกอริลลาเนี่ยเขาจะเรียกว่า silverback เนาะ แล้วมันก็ strong มากๆ คือคนที่เป็นพ่อจะต้องแข็งแรงอะพวกสัตว์ประเภทนี้เนาะ แล้วมันก็ไม่หลบผู้คนด้วยนะคะ มันก็ดูพวกเราเหมือนกันเนาะกอริลลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆพวกเราประมาณ 1 ชั่วโมง เหมือนคงจะอนุญาตให้อยู่ใกล้ได้นะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็กลับโรงแรมของพวกเรา แล้วก็เขาก็บอกว่ามันเป็นวันที่น่าตื่นเต้นในหนึ่งวันในชีวิตของเขามากๆเลย อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่บิลลี่ได้ไปเที่ยวมาใน วันหยุด holiday นั่นเองค่ะ นักเรียนคะในหัวข้อที่ 18 นะคะ นักเรียนลองฝึกตอบคำถามด้วยตัวเองเนาะ เมื่อกี้ครูน้ำก็อ่านให้ฟังไปแล้ว แล้วก็อธิบายเนื้อเรื่องให้ฟังไปแล้วนะคะ นักเรียนลองอ่านอีกหนึ่งรอบฝึกอ่านด้วยตัวเอง แล้วก็ลอง read again and answer the question ค่ะ ครูน้ำก็ฝากงานแบบฝึกหัดตรงนี้ง่ายๆไว้ด้วยในหนังสือนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดการบ้านกันค่ะนักเรียนแบบฝึกหัดการบ้าน โดยให้นักเรียนเนี่ย open your activity book at page 52 ค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 52 กันเลยค่ะ ในหน้า 52 นะคะ นักเรียนให้นักเรียนทำในหัวข้อที่ 11 แล้วก็หัวข้อที่ 12 โดยหัวข้อที่ 11 อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เอาคำศัพท์น่ะแต่ละข้อลงมาเติมเป็น verb ช่องที่ 2 ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ข้อที่ 12 ให้ look at activity 11 answer the question ค่ะ ลองตอบดูค่ะ ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามารอเฉลยในคลิปถัดไปกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้องขอ thank you นักเรียนทุกคนค่ะที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอครูน้ำในวันนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye ค่ะ students.